ขณะที่ทางกองกำลังนเรศวรโดยกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งเจ็ดสี่สาม หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ สามศูนย์เจ็ด กองกำลังนเรศวรและอาสาสมัครกิจการพลเรือนตำบลปางหมูร่วมกับผู้นำชุมชนบ้านไม้สะแป่ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูนะคะตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยมีการเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดกิจกรรมจับฉลากของรางวัลและการแสดงของเด็กนักเรียนทางนี้การจัดกิจกรรมในวันเด็กนะคะได้รับการสนับสนุนของขวัญวันเด็กจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเพื่อนำมามอบให้กับเด็กๆและเยาวชนของชาตินะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแต่ว่าทุกภาคส่วนเนี่ยได้ความสำคัญกับเด็กๆอย่างมากนะคะแล้วก็เสมอมาแล้วก็เด็กๆก็มีความสุขมีรอยยิ้มแบบนี้เลยค่ะ